โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ในที่พี่จะสอนสู่วันนี้เพื่อกับเกม Survival Evolve ซึ่ง สามเขาผมก็หายไปตัวหนึ่งไอเนี่ยอันนี้จับได้นิดนึงว่ะ
สวัสดีค่ะสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีรับชมข่าวกันนะคะกับข่าวเที่ยงยี่สิบห้า
เอ้ย ถูกปะวะ อ๋อนี่นี่
ประจำวันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบ
ผมไปจับก่อนคือ
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ผมทำค้างเอาไว้นะไม่รู้ค่าสลบ
อยู่กับเราสองคนค่ะดิฉันเอิญอานวราจิระจากติการค่ะและดิฉันอัญชวีวจีรนุผลนะคะอัปเดตกันนิดนึงค่ะวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ
ลดเยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาไปถล่ม Beaver นะบีโลเอ้ย Beaver นี่มันฆ่าผมหลายตัวละ นี่เสร็จบอกเลยบอก Beaver
เจ้าไวรัสตัวนี้วันนี้เพิ่มขึ้นมา
เอามา
ห้าสิบคนด้วยกันเมื่อวานหกสิบวันนี้ห้าสิบนะคะตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมบ้านเราอยู่ที่
โอเค เดี๋ยวมันเจอไอ้บีเวอร์
สามร้อยยี่สิบสองรายด้วยกันนะคะ
ผมขอให้ อันนี้เสร็จก่อนแล้วผมพาไปถล่มบีเวอร์ครับทุกคน
พูดคุยกันได้ พิมพ์เข้าไปคุยกันใน Facebook
น่าจะหิวมากว่าอุ้ยโอ้โหมันทีมันขึ้นรัวๆเลย
ของเรานะคะข่าวจี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบ ค่ะวันนี้วันศุกร์นะคะแต่ว่าข่าวยังไม่ค่อยสบายตาเลยนะคะเริ่มต้น
เดี๋ยวพาไปถล่มบีเวอร์บีเวอร์เสร็จแน่ไปที่นี่ โอเค
เริ่มต้นข่าวดีก่อนดีกว่าค่ะเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะที่
คือแบบของผมหายอะ
มีคนทำหล่นเอาไว้แล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยเก็บได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะ
โอเค นี่ก็คือ dummy นะนี่
ล่าสุดมีการ
damage ผมกี่วะ
ตามหาเจ้าของตัวจริงที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินหกล้านบาทช่วงสองวันที่ผ่านมาจนสุดท้ายค่ะตำรวจได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ชัดเจน
damage สิบ อันนี้ damage ยี่ห้า แป๊บนึงแต่ผมต้องเอาหอกไปนะ
เจอเจ้าของตัวจริงแล้วนะคะเจ้าของชื่อว่าเจ๊หมวยหรือว่าคุณสศิ
โอเคมีไฟเบอร์คือ คือของผมหายหมดเลยนะ เพราะไอตัวตุ่นน่ะไอบีเวอร์อะเออ
เราไปไล่เรียงไทม์ไลน์กันนะคะตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคม
ไกลแล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้
เจ้าของลอตเตอรี่เนี่ยเขาทำหล่นเอาไว้เจ้าของตัวจริงทำหล่นเอาไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาตลาดมั่นพินถนนมิตรภาพอุดรหนองคายค่ะที่อำเภอเมืองอุดรธานี
ค้ำหอกเลย โอเค เฮ้ย
จากนั้นสองแม่ลูกพลเมืองดีเก็บได้
เฮ้ย โอเค ผม
แล้วก็นำไปให้พนักงานร้านสะดวกซื้อสาขาดังกล่าวเพื่อให้ประกาศตามหาเจ้าของที่แท้จริงของลอตเตอรี่ใบนี้นะคะ
เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น อะไรดีอะ เป็นน้ำหนักแล้วกัน
พอวันที่สิบหกมีนาคมค่ะผู้จัดการร้านสะดวกซื้อรายนี้เอาลอตเตอรี่เนี่ยไปตรวจก็พบว่าอ้าวถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินหกล้านบาท
น้ำหนักต้องเพิ่มเยอะๆหน่อย โอเค เอามีตัวจับหมดเลยครับ
ก็เลยรีบไปแจ้งความที่สภ.ย่อยนาข่า
เลเวลกี่ เลเวลสามเลเวลสามค่าเลย
จังหวัดอุดรธานี นี่เป็นที่มาค่ะของการตามหาเจ้าของเงินรางวัลหกล้านบาทที่ได้นำส่งไปนะคะช่วงสองวันที่ผ่านมา
รู้สึกเสียดาย
ล่าสุดหลังจากตำรวจรวบรวมหลักฐานทุกอย่างจนมั่นใจแล้ว
อืม อืม
จึงได้เจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงออกมา
อืม นี่มาแล้วมาแล้ว
คนนี้ค่ะเจ๊หมวย
นี่ลุมเลยลุมเลย
เจ๊หมวยหรือว่านางสาวศศิธรทัพจันราอายุสี่สิบหกปี เป็นอาจังหวัดอุดรธานี
จัดการดิเออ
และนี่คือผู้ที่ตำรวจนำพาเธอรวมถึงพลเมืองดีที่เก็บลอตเตอรี่ได้
เออ เออ อืม เรียบร้อยโอ้โหตายคาบ้าน
ร้านสะดวกซื้อ รวมถึงสื่อมวลชนไปเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใบดังกล่าวที่เก็บเอาไว้นะคะในตู้เซฟเป็นอย่างดีตำรวจมาเก็บไว้ในตู้เซฟ
ฝ่ามือดิ มาหนึ่ง โอ้โหเออ นี่ได้แล้ว
ด้านเจ๊หมวยเนี่ยบอกค่ะว่าวันนั้นเนี่ยเธอซื้อลอตเตอรี่เอาไว้สองใบ
โอเค โดนบ้านนิดหน่อย
โดยที่เป็นเลขทะเบียนรถของเธอมาแล้ว
มามาเดี๋ยวผมเอาไปถล่ม Bieber
ปีนะวันเกิดเหตุไปที่จังหวัดทวีถิ่นไปกดเงินที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
สิบสองตัว มาเลย ไม่รู้เครื่องจะแหลกไหม
เดินไปซื้อของไม่รู้ตัวค่ะว่าทำลอตเตอรี่หล่น
ไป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  ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ทางนี้
แล้วก็เป็นที่มาของการ
เสร็จแน่บัดที่นี่ อู้เสร็จกูแท้ ของใครวะ เก็บแม่งไป ไปพวกเรา เดี๋ยวไปถล่ม Bieber เอาไปถล่ม Bieber ครับ
ฟ้อง
เอามาลุมกระทืบ Bieber ครับเจ้าคนนี้
ให้ถึงชีวิต
ไหน
อื่นลด
ศพหายไปไหน เมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วหนึ่งศพ มันมีหนึ่งศพนะ
คำพิพากษาให้จำเลยที่สอง
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
วิดีโอคอนเฟอเรนซ์
เอาของไปเก็บก่อน
เรือนจำที่คุมขังและจำเลยอื่นที่ได้รับการประกันตัวก็มี
ของของของเก็บ ซีเมนต์นี้หนัก
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการอ่านคำพิพากษาถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่ง
โอเค โอ้เลือดเหลือเรื่อยๆเอง แป๊บนึง มีเบอร์รี่ไหมโอเค ขอหน่อย โอเค
มาดูอีกหนึ่งข่าวนะ
หิวมาก
นี้หลายคนแชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถโดยสารของบริษัท
โอเค ยังไงว่า วันนี้ไง Bieber เจออีกตัวแล้ว
ที่จังหวัด
ตามมาตามมา
มีผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่งเขา
ลุมตื้อมัน ลุมตื้อมัน ลุมตื้อมัน
ออกนั่งในต้อนรับที่อยู่บนรถโดยสาร
ลุมตื้อมัน ลุมตื้อมัน ไม่ไหวหรอกเองอ่ะ
เช็ดชุดแล้วก็ฉีก
อืม อืม
ผู้หญิงชาวจีนคนนี้เนี่ยสิ่งที่เธอทำคือเธอเนี่ยแย่งขวดแอลกอฮอล์
เจอนี่เข้าไป เจอกองทัพ
แล้วก็มีการทะเลาะวิวาทกันระหว่างหญิงชาวจีนคนนี้
ลุมตืบ อุ้ย มันเราเลื่อนลงไปเยอะเหมือนกันนั่นน่ะ
บนรถโดยสาร
เรียบร้อยเรียบร้อย
ดูคลิปเหตุการณ์กันนิดนึงค่ะ
ก็มาดิ มาหนึ่ง level up ขอ level up up อะไรดีอะ เอาเป็น ที่ขี่ก่อนเอา โอเค ไม่รู้ที่ขี่ตัวอะไรวะ ฮะ ครับไม่ได้เยอะดอก
ขึ้นบนรถ
ที่ขี่ตัวอะไรวะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าคุณ
มันต้องการสมิธตี้อะไม่ต้องการ
ว่าถึงพฤติกรรมของหญิงสาวชาวจีนรายหนึ่ง
ตัวอะไรอ่ะ
ที่ลูกทัวร์ค่ะจอดแวะ
แป๊บหนึ่ง
บขสจังหวัดสระบุรี
มันดูชื่อยังไงวะ
จึงทำให้เกิดความ
A R
ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยห่วงกันนะเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
M แป๊บหนึ่ง A
สิบเก้า ในข้อความระบุเอาไว้ค่ะบอกว่าณเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
A A R มีตัวอะไรไหมที่แบบ
ณบขสสระบุรีมีผู้หญิงชาวจีนนั่ง
ชื่อเนี่ย ช่างแป๊บหนึ่ง
แรกมาลงที่บขสสระบุรี
ขอดูก่อน ครับยังไง
ระหว่างนั่งบนรถมีการ
ไฟขาดไฟเบอร์กับ
ขยำแล้วก็ทิ้งลงพื้น
ขาดแค่ไฟเบอร์
แตกถือถ้วยใส่กระดาษแล้วก็ทิ้งลงพื้นพร้อมกับเปลี่ยนที่นั่งบนรถซึ่งคลิปที่ปรากฏค่ะจะเห็นว่าหญิงชาวจีนรวมถึงพนักงานหญิงบนรถนะคะพยายามอธิบายคือพนักงานก็พยายามอธิบายให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ฟังว่าผู้หญิงชาวจีนคนนี้เนี่ยเป็นคนแย่งขวดแอลกอฮอล์ไปจากมือของเธอหลังจากที่เธอเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดค่ะที่ผู้หญิงชาวจีนถุยน้ำลายใส่
หนัง หนังเดี๋ยวเอาจากนี่เลย โอเคเอาแล้วนะ ไม่รู้เอาไปก่อน แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ
โดยหญิงสาวที่มีต้นสังกัด
โอเค
นะคะบอกว่าก่อนที่ผู้หญิงชาวจีนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาแย่งขวดแอลกอฮอล์
เดี๋ยว จะต้อง เก็บไฟเบอร์โอเค
เองเห็น
เราอาจจะขี่ตัวอะไรก็ได้
ชาวจีนทิ้งขวดแอลกอฮอล์
เฮ้ยขาดหนังเหรอ
หรือน้ำลายใส่
หนังยังขาดอีกเหรอมาหนึ่งหาตัวที่มันแบบเป็น
ผู้หญิงที่ นะ แล้วก็ยื่นขวดแอลกอแอลกอฮอล์ให้เพื่อให้นำไปเช็ดน้ำลายออกจากเบาะแต่ผู้หญิงชาวจีนคนนี้
ไดโนเสาร์กินเนื้อก่อน ตัวเดิมบอกว่า ไม่ใช่ตัวเดิม
วัดขวดแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์แล้วก็
ขาดหนังอีก
มันคืออะไรนะคะ
โอ้ยหนังใช้เยอะแล้วนะ
แล้วก็หลังจากวัดค่ะเข้าไปตรวจที่ห้อง
ที่ที่ขี่คือว่าเอ้ยอันนี้เวลอัพด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบหญิงชาวจีนคนนี้รวมถึงเรียกรถสาธารณสุขเพื่อเข้ามารับไปตรวจหาเชื้อโควิด
เก็บหนังแล้วก็ อืม
สิบเก้า แต่ว่าทีนี้ค่ะนี่คือคลิปต่อมานะคะ
ตอนนี้มาด้วย สปอยมีดแล้วก็
ผู้หญิงชาวจีนคนนี้
อัพเป็นเลือด
แล้วก็บอกว่าอีกสองวัน
โอเค คือพวกเราจะต้องอัพเลือดก่อนนะครับ
หนีไป
ไอ้พวกนี้มันบางไง
สระบุรี ทำให้มีคนวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของชาวจีนคนนี้กันเยอะทีเดียวค่ะรวมถึงการ
มา ครับมาก่อน
กู้ภัยสว่างสระบุรี
อันนี้เลือดโอ้โหเลือดเลือดเดียวเองเอาไปเลยเอาไปเลือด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 
อยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
โอเค
อยู่เจ้าขานะคะแล้วก็มีการระบุด้วยค่ะว่า
เรียบร้อยพวกเราลองใส่กระเป๋าดูอาจจะที่ขีดเต่าก็ได้
ที่สำนักงานของให้บริการ
โอเค แป๊บหนึ่ง
และล่าสุดค่ะมีรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวหญิงคนดังกล่าวเพื่อนำตัวไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้าเรียบร้อยแล้ว เจตนาของคน
มันใส่ยังไงวะอยากรู้
คือถ้าถมแล้วทิ้งพื้นใส่ทิชชู่ทิ้งพื้นนี่ก็อาจจะเป็นคนที่มักง่ายมีถังขยะหยิบมาแต่ถมตามเบาะและป้ายป้ายเนี่ยเพื่ออะไร นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลที่ทำไม
มันใส่ยังไงวะ
ต้อง ฉีดขวดแอลกอฮอล์ไว้
ครับ
ต้องล้างมือบ่อยๆไปนั่ง
มันใส่ยังไงวะ
ก่อนจะขึ้นเตียงนอน
ใส่สามเขาดูอาจจะ
ขึ้นไป
อาจจะใช้กับสามเขา
ตอนนี้เรา
เห็น เอ เหมือนกัน
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคนแล้วจะต้องอาบน้ำก่อนเลยค่ะมาดูกันต่อช่วงนี้หลายคนเครียดค่ะก็มีวิธีคลายเครียดแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าที่แห่งนี้เนี่ยเครียดแล้วหลัง
ใส่ที่ขี่ไม่เป็นว่ะ
ไปลงก็อยู่
ใครใครรู้ช่วยบอกผมทีด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างมา โอเค
นี่เครียดกว่าเดิม
ไป
ตำรวจบุกจับนะ
ไปหาศพก่อน โอเคครับ เดี๋ยวพวกจะไล่ทืบพาราซอนะ
เมื่อกี้เราก็เห็น
เร็ว
ไม่ชี้นะคะ
เร็วเร็วรีบตามมา
มารับหลาน
จะไล่กระทืบพาราซอละ
แค่มากินข้าวต้มไม่ตายด้วย
มา
หลากหลายสาเหตุนะคะในจำนวนนี้เนี่ยมี
สาม
ศึกษาสูง
โอ้ยเดี๋ยวกระทืบเต่าดีไหมน่ะ
ต้น
กระทืบพาราซอก่อน
บอกว่ายอมรับสารภาพหลังขึ้นรถทุก
ตูมไป
โควิด
ลุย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 
อาศัยเวลาว่าง
โจมตีดิ
เรียนขึ้นห้าง
แล้วให้มันมากระทืบก่อนเหรอ
แน่นายไปเลย
ฮะฮะ
ตำรวจก็เลยแก้เครียดที่ส
โอ้โหโดนด้วย
ที่นี่
เร็วๆไล่กระทืบเร็วไล่กระทืบ พาราซอน่าจะได้แต่คอยาวไม่น่าจะได้หรอก มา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  ไหนๆก็หาศพไม่เจอแล้ว ไล่กระทืบพาราซอแม่ง
ด้วย
โอเคครับโอ้โหโอ้โหมันกระเจิดกระจาย
ที่ตอนสั่งย้าย
ขอโทษครับ โอเคครับ
ส่วนคนที่สอง เนี่ยที่มีการแสดง
ไม่รู้ไม่รู้จังหวะนี้ ต่อสู้ครับต่อสู้ ต่อยกันระยำเลย โอ้ยเลือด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 เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ นี่ผมก็ช่วยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เลือดเหลือครึ่งนึง เฮ้ยสับผมไม่น่าจะตาย
เรียนน้ำมันไป
อะไร โอเค ตายยังวะยังไม่ตาย
ลูกกับพ่อเลยยัง
อีหยัง มามาเกมกับจบหรือบ่จบเนี่ย โอเค จังหวะนี้เอาไงครับ อุ้ยก้าฆ่าเรียบร้อย อือหือ ฆ่าพาราซอได้สุดยอดครับ โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้เขาจะบอกเพียงเท่านี้นะครับก็แค่มาแก้แค้น Bieber แล้วก็จับนกนั่นแหละคือผมได้เนื้อพามานะครับ ผมก็เลยสามารถจับนกได้เพราะนกมันแบบต้องใช้เนื้อพามเพราะ เพราะมันแบบมันจับยากไงถ้าใช้เนื้อธรรมดามันใช้เวลานานซึ่งนะไอ้ narcotic ผมไม่พอเนี่ยผมเลยใช้เนื้อพามจากไอ้ตัวนั้นนะครับโอเคบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้